อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้มีไอเดียจะพาคุณผู้ชมทำราสเบอร์รี่คัพเค้กคุกกี้ค่ะ แป้งคุกกี้เนื้อสัมผัสนุ่มเบาไม่ฝืดคอ เพิ่มสีสันให้สวยงาม เพื่อให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มกันที่การทำ frosting ราสเบอร์รี่กันค่ะ ใส่ครีมชีสลงในภาชนะตามด้วยเนยสด และน้ำตาลไอซิ่ง ตีให้เข้ากัน ใส่ราสเบอร์รี่บด และผิวมะนาว ตีให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเรามาทำคุกกี้กันค่ะ ใส่นมข้นจืดลงในภาชนะตามด้วยน้ำส้มสายชู คนให้เข้ากัน พักไว้ ใส่เนยลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทราย และน้ำตาลทรายแดง ตีให้เข้ากันจนขึ้นฟูเนียน ใส่ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา ใส่นมข้นจืดที่เตรียมไว้ ตีให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่แป้งทำเค้กตราริบบิ้น เบกกิ้งโซดา และผงฟู ตะล่อมให้เข้ากัน ใส่เม็ดน้ำตาล ตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้ง ใช้สกู๊ปไอศกรีมตักใส่ภาชนะพักไว้ค่ะ จากนั้นกดให้แบนเล็กน้อย นำเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีจนกระทั่งสุก พักไว้ให้เย็นลง บีบครีม frosting ราสเบอร์รี่บนคุกกี้ โรยด้วยเม็ดน้ำตาล พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ราสเบอร์รี่คัพเค้กคุกกี้ จะทำกินที่บ้านก็ได้ หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริมก็เข้าท่าค่ะ สามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ พิเศษสุดสามารถหาซื้อแป้งสาลี TFM ได้แล้วที่วิลล่ามาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วไป